สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูผ้าที่วางสนามก็แล้วกันนะครับเหลือชุดนี้แหละนะครับถ้าชุดอื่นก็เขาเหมาไปหมดแล้วนะครับเขาซื้อยกไปเลยนะเขาน่าจะท่วมอยู่นะเอาไปเนี่ยนะ เพราะว่า มีแต่ผ้า หิ่งๆบ้านๆแล้วก็มันๆเขาเรียกมันๆนะครับ อ่ะมาดูรายการแรกก็แล้วกันนะ นี่ครับ เป็นยังไงล่ะครับท่านผู้ชมนะครับ พิมพ์อะไรผมไม่ทราบนะครับพิมพ์แบบนี้เลยนะ นี่ถ้าเป็นพระสมเด็จนี่ ไปแจ้งเกิดที่อำเภอเลยเนี่ยนะแต่ว่าอันนี้ก็เป็น เลี่ยมเก่าแหละครับนะครับก็ฟังหูไว้หูแหละครับเพราะเป็นพระวางสนาม นะครับเพราะว่าไม่รู้เก๊รู้แท้ไม่รู้ที่นะครับให้ยอดเซียนที่สนามเขาดูเองเลยนะท่านผู้ชมนะแบบนี้แหละ นะครับเดี๋ยวผมจะ ทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูบ้างเพราะว่าบางคลิปนี่นะครับ ผมก็ไม่ได้ทำให้ดูนะครับ เพราะว่าถ้ารายการไหนที่ผมดูขาดดูแท้แน่นอนเนี่ยผมจะเอา ลงช่วงพระแท้ถาดแดงรับประกันยันลูกบวชนะครับอย่างนี้ก็คือวางสนามเลยนะครับเดี๋ยวผมเอาวางก่อนนะท่านผู้ชมนะ อ่ะมาดูรายการต่อไปนะครับอ่ะทีนี้ผมจะไปเร็วๆนะครับทำได้ไม่เกิน6นาทีแหละนะครับ นี่เห็นไหมครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวขอขยายนะครับ เห็นไหมครับ นี่รายการนี้ก็เป็นยังไงบ้างล่ะครับคนเลี่ยมอยู่ไหมแบบนี้นะครับ นี่เห็นแค่เลี่ยมนี่ก็บันเทิงแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่ก็ไม่ทราบที่เหมือนกันอ่ะต่อไปนะครับ ไปเร็วๆเลยนะครับแบบนี้นะ อันนี้นะครับ เผื่อพี่ๆไม่ได้เห็นพระที่วางสนามไม่ได้มาดูเองเนาะนะครับแบบนี้แหละนะครับอันนี้ก็ไม่รู้ที่หาแล้วไม่เจอนะครับแบบนี้แหละ นะครับเนื้อดีมากนะครับแบบนี้เลยนะครับ เนื้อหาเป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมนะ อ่ะสนุกสนานกันไปนี่เห็นไหมครับ อันนี้เป็นผงน้ำมันนะครับผงน้ำมันก็ถือว่าโอเคแหละ นะครับผงน้ำมันคะแนนที่ไหนไม่รู้ นะครับมวลสารดีนะเนี้ยนะครับนี่นะครับดูกันจะๆไปเลยนะครับ แบบนี้แหละนะครับท่านผู้ชมนะครับ ดูอีกมุมหนึ่งก็แล้วกันอันนี้นะครับโอเค รายการต่อไปอันนี้ เป็นคลิปที่ท่านผู้ชมถามมาเยอะนะครับคลิปนี้ผมซื้อที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับข้างทางนะครับ แต่ว่าเป็น พระผงที่เนื้อหาดีมากนะท่านผู้ชมนะเนื้อหาดีจริงๆนะแบบนี้ดูครับมีหลังยันด้วย ธรรมชาติดีมากนะเก่าๆเลยนะครับแบบนี้แหละนะครับ โอ้ จริงๆพระนี่ทั่วประเทศไทยนี่ สร้างหลายวัดหลายวาระหลายปีนะครับหลายพิมพ์นะ เอาว่าเล่นไม่หวานไม่ไหวหรอกนะครับ ไม่มีทางที่ว่ายอดเซียนไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่ารุ่นใหม่จะรวบรวมนะครับประวัติได้หมดนะครับท่านผู้ชมนะ จริงๆเนี่ยพระบางอย่าง เอาว่าหาใน Google นี่แทบจะไม่เจอก็มีนะท่านผู้ชมนะเพราะว่าเขา ไม่ได้มีประวัติบอกสมัยก่อนก็ เชื่อตามตำรารุ่นพี่เล่นแหละครับแล้วใครจะไปหาพระจากไหนมาถ่ายลงหนังสือให้ครบหมดแหละครับท่านผู้ชมนะก็ลองฟังหูไว้หูเปิดอีกมุมมองหนึ่งนะท่านผู้ชมนะครับ นี่อ่ะต่อไปนะครับ นี่นะครับเหรียญก็ทางที่ถนัดอยู่แล้วนะเหรียญนี่วิชาเอกผมอยู่แล้วนะอย่างนี้แท้ดูง่ายนะครับแบบนี้นะครับส่วนพระผงพระสมเด็จพระอะไรก็แล้วแต่ที่จะดูยากๆนี่ก็ยังยากอยู่นะเพราะเราไม่ได้มีเบสิกทางนั้นนะครับก็ให้เขาดูกันเอาเองนะครับนี่อันนี้ที่ผมลงไปนะนี่เป็นกุมารดูดลกนะครับเป็นกุมารดูดลก แต่ว่าสภาพดูสิครับใยแมงมุมหรืออะไรนะครับนี่ครับหิ่งๆไม่ได้เอาออกเลยนะแบบนี้ก็ ขายสนามเลยนะอันนี้เป็นปั้นนะ แบบนี้ไม่มีแต่เก็บก็คือเขาปั้นเป็นตนนะแบบนี้ก็คือไม่ซ้ำแบบใครนะครับอ่ะไม่เป็นไรหรอก อ่ะไปเรื่อยๆนะครับ นี่เป็นยังไงล่ะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับนี่เห็นไหมครับนี่ก็ดูง่ายนะครับนี่เห็นไหมครับ นี่นะครับแบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนะดูง่ายๆเลยแบบนี้เนี่ย นะครับ อ่ะรายการต่อไปขอขยายนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับแบบนี้เลยนะครับนี่วันศุกร์ปางลำพึงนะครับวันศุกร์นะครับพุ่มข้าวบินนะครับ ไปออกที่อยุธยานะ02นะครับอันนี้แท้อยู่แล้วนะครับแบบนี้นะครับท่านผู้ชม นะครับนี่ตัวหนังสือเป็นยังไงครับเห็นไหมครับ นี่น่าจะมีเกจิดังเสกนะแต่ว่าประวัติการจัดสร้างนี่อาจจะไม่ชัดเจนนะไม่มีใครรวบรวมได้ 100% หรอกนะครับ สุดท้ายก็จบกันที่งานแหละนะครับท่านผู้ชม นะครับอย่างนี้ก็มี นี่ อันนี้ที่ไหนไม่ทราบนะครับน่ารักดีนะแบบนี้นะครับนี่แหละนะครับ นี่ก็คือบ้านเก่าเสาโยหิ่งๆนะแบบนี้เลย อ่ะดูไวๆนะครับทีนี้เวลาจะไม่พอแล้วนะครับ อันนี้เป็นพระพุทธชินราชเป็นปั๊มนะแบบนี้นะปั๊มก็หมายความว่าปั๊มเหมือนเหรียญแหละนะครับ ปั๊มเหมือนเหรียญนะครับปั๊มเสร็จก็มาตัดนะครับเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับมีรอยกลึงด้านในด้วยนะแบบนี้ก็เก่าพอสมควรนะแบบนี้เป็นพระเก่านะครับอ่ะนี่ก็ยังอยู่นะครับยังอยู่นะครับอันนี้ก็เป็นแม่นางกวักนะครับเขาควายเผือกนะแบบนี้นะ ถ้าเขาควายเผือกจะใสๆแบบนี้เหมือนนี่แบบนี้เลยนะครับกลางคืนนี่เวลาใช้ไฟฉายส่องนี่ก็โอ้เอาว่านะครับแสงสว่างโปร่งแสงอ่ะพูดง่ายๆนะครับ นี่ก็เป็นเหรียญแท้ดูง่ายนะครับอันนี้ผมยังไม่ทราบว่าเป็นเนื้ออะไรนะท่านผู้ชมนะ นี่นะครับในเลี่ยมแบบนี้แหละนะยโสธรนะ2547ครับ หลวงพ่อทองดีนะด้านหลังจะเป็นหลวงปู่สอ นะครับแบบนี้เลยนะครับ ดูไปแหละนะท่านผู้ชมนะอ่ะเดี๋ยวเอาไว้คลิปต่อไปอีกคลิปหนึ่งนะครับ